คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาวันนี้มมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนี่คือน้อง ET ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวจ้าแต่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลผิวหนังน้องหมา หมาเป็นขี้เรื้อนเปียกหมาเป็นเชื้อราตัวนี้ช่วยได้14วันใช้ต่อเนื่องได้เลยค่ะเห็บหมัดเยอะเห็บตัวแดงหมัด กระโดดใช้ได้ตายภายใน30วินาทีนะคะในขวดแม่จ๋าเปิดออกมานะคะมีเลขที่จดแจ้งชัดเจนนะคะอย.มีให้อ่านด้วยคุณลูกค้าขานะคะขวดจะเป็นลักษณะใสๆแบบนี้ขนาด100 ml เต็มๆเป๊ะๆนะคะในนี้มีฉลากให้วิธีการใช้ข้อควรระวังต่างๆชัดเจนได้ไปแล้วอ่านด้วยนะคะแต่วันนี้มมจะใช้ตามแบบฉบับของมมใครที่ได้ไปแล้วเอ๊ะอ่านไม่ออกไม่เป็นไรดูคลิปนี้แล้วใช้นะคะเก็บตัวนี้ไปก่อนค่ะ เชื้อราเปียกขี้เรื้อนเปียกขี้เรื้อนแห้งตุ่มแดงผื่นคันต่างๆแม่จ๋าใช้ได้เลยเห็นผลเร็วเห็นผลจริงวิธีการใช้เปิดขวดออกมาเอ๊ะอย่าพึ่งนะคะใครที่ผิวหนังบอบบางแพ้ ง่ายนะคะสวมถุงมือให้เรียบร้อยสวมถุงมือให้เรียบร้อยค่ะนะคะวิธีการใช้ในฉลากมีให้นะคะใช้แล้วเห็นผลเร็วเห็นผลจริงแม่จ๋าหมาเป็นผื่นแดงหมาเป็นผื่นคันใช้ได้หมาเป็นผิวหนังสะเก็ดแห้งๆนะคะเกาทั้งวันเกาทั้งคืนเกาไม่หยุดเกาไม่หย่อนเกาจนเป็นเลือดเกาจนหนองแตกเหงือนเลือดซิบนะจ๊ะใช้ได้เลยนะคะเตรียมน้ำมาค่ะน้ำเปล่าสะอาดๆนะคะประมาณ10ลิตรเอาสูตรที่มมใช้นะคะน้ำเปล่า10ลิตรค่ะนะคะด้านในจะมีจุกวิธีการใช้เปิดฝาออกมาตวงแบบนี้นะคะ1ฝาอันนี้เป็นสูตรที่มมใช้มามากกว่า5ปีนะคะ1ฝาของน้อง ET ใส่ลงไปในน้ำประมาณ10ลิตรนะคะใครที่หมาตัวใหญ่หมาตัวเล็กแม่จ๋าปรับเอาตามสัดส่วนได้เลยนะจ๊ะคนให้เท่ากันสักนิดนึงแบบนี้นะคะน้ำจะเป็นน้ำสีขุ่นๆแบบนี้นะคะกลิ่นไม่ได้หอมสดชื่นนะจ๊ะอ่ะทีนี้วิธีการอาบง่ายมากค่ะแม่ใช้ได้กับน้องหมาทุกสายพันธุ์ขอแค่หมาตัวนั้นคันใช่ไหมใช้เลยเห็บเยอะหมัดเยอะใช้เลยจ้ะแม่เป็นขี้เรื้อนเปียกเป็นเชื้อราแห้งมา3ปี4ปีเปลี่ยนมาแล้วหลายโรงพยาบาลเปลี่ยนมาแล้วหลายคลินิกกินยาฉีดยาจนตับไตไส้พุงไม่รู้ว่าเหลืออยู่หรือเปล่าลองดูตัวนี้นะคะเอาไปใช้นะคะแม่วิธีการใช้อาบให้น้องหมาง่ายง่ายอีแม่เอ๋ยนะคะเอาน้องหมามาแบบนี้ค่ะนะคะจะอาบตอนที่ขนเปียกขนแห้งตอนไหนก็อาบไปเลยค่ะนี่ หมาที่ชอบคันขนร่วงนะคะขนแข็งพวกนี้ใช้ได้เลยค่ะวิธีการใช้ราดลงไปในตัวน้องหมาเหมือนดังเราอาบน้ำปกติเลยค่ะขยำขยำนวดนวดลงไป นวดเน้นลงไปเลยค่ะ จุดไหนที่มีผื่นแดงผื่นคันนะคะ ผื่นอับชื้นใช้เลยจ้ะนะคะ ถ้าเป็นขี้เรื้อนบริเวณใบหน้าแม่จ๋าเอามือของเราหรือว่าเอาผ้าชุบน้ำก็ได้ ถูๆเช็ดๆให้นะคะ ระวังอย่าให้เข้าหูหรือเข้าตานะจ๊ะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ภายนอก เป็นยีสต์บริเวณใบหูแม่จ๋าใช้ได้นะคะ ลูบๆขยำๆแบบนี้นะคะ นี่ นวดลงไปค่ะ ตรงไหนมีอาการตรงไหนมีเห็บตรงไหนมีหมัด เน้นลงไปเลยค่ะ ในซอกมือซอกเท้าแม่ ในใต้ทงใต้ท้องนะคะ ราดลงไปเลยจ้า แล้วก็นวดขยำขยำให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เน้นทุกจุดให้ทั่วนะคะ บริเวณใบหน้าใต้คอบริเวณคางนี่นะคะ ถ้าคันเป็นผื่นบริเวณใต้ปากแบบนี้ เอาความเปียกๆมือของเรานี่ค่ะลูบๆแค่นี้นวดๆขยำขยำนิดนึงนะคะ ขนสั้นขนยาวใช้ได้ ใช้ได้กับน้องหมาตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไปจนอายุ 10 ปี 20 ปีใช้ได้ ขอแค่ไม่ป่วยโอเคนะคะนี่ แบบนี้นะคะ ราดลงไป นี่แล้วก็นวดนวดนะคะ แผ่นลงแผ่นหลังนะคะ เป็นขี้กงขี้กากเชื้อราคันตุ่มต่างๆ ใช้ได้ ใช้แบบเดียวกันนี้หน้าที่ของเราคืออาบน้ำให้น้องแค่นั้นนะคะ ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวตัวน้อง ET นะคะ จะไปจัดการลดอาการคันผื่นแดงต่างๆ ให้น้องหมาเองนะจ๊ะนี่ แบบนี้ เรียบร้อย พอเราราดเสร็จเรียบร้อยนะคะ หมักหมักขยำขยำเอาให้ทั่วนะคะ เอาให้มั่นใจว่าทั่วเสร็จนะคะ พักไว้สักประมาณ 1-3 นาทีหรือ 3 นาที 5 นาทีก็ได้ เสร็จแล้วล้างน้ำเปล่าออกนะคะ เช็ดตัวไดขนเก็บเข้าห้องได้ตามปกติ ง่ายไหมคะ ง่ายใช่ไหมคะ นี่